พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ภาพของผู้คนที่ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยความมุ่งมั่นของความเป็นผู้ให้หนึ่งพลังสองมือและจิตแห่งศรัทธาได้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่พร้อมจะทำให้ประเทศไทยของเราสวยสดงดงามและเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี
นั่นคือหนึ่งในพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชน และพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงเป็นปึกแผ่น มีความรักความสามัคคี ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาจจะเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาขึ้นในเขตพระราชฐานเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร โดยมีพระราโชบายให้เริ่มทำจากจุดเล็กไปใหญ่ เริ่มจากการดูแลรักษาบ้านและบริเวณรอบบ้านของตนเองให้สะอาดเสียก่อน จึงเกิดเป็นโครงการจิตอาสาพระราชทานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวม
จากจุดเล็กๆของชุมชนรอบพระราชวังดุสิตได้ขยายไปสู่หน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศไทย เกิดเป็นคลื่นพลังแห่งความดี พลังแห่งความเสียสละ และพลังแห่งความศรัทธาที่ถูกส่งต่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา
โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาด
โดยจิตอาสาพระราชทานตามพระราโชบายแบ่งออกเป็น3ประเภทโดยประเภทแรกคือจิตอาสาพัฒนาเป็นกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนของตนเองให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เช่น กลุ่มงานจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การขุดลอกคูคลอง การดูแลรักษาความสะอาดของศาสนสถาน หรือสถานที่สาธารณะ การจัดเก็บผักตบชวา การปลูกต้นไม้ รวมทั้งการพัฒนาโครงการต่างๆ ที่สร้างความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้มแข็ง การช่วยงานด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีความสุขอย่างยั่งยืน รวมไปถึงจิตอาสาฝ่ายกิจกรรมการแสดง และนิทรรศการ
จิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวก
ประเภทที่ 2 คือจิตอาสาภัยพิบัติ เป็นกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้า ตรวจ เตือน และเตรียมการรองรับภัยพิบัติทั้งที่เกิดจากธรรมชาติ และเกิดจากสาเหตุอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน และประเภทที่ 3 คือ จิตอาสาเฉพาะกิจ เป็นกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติในงานพระราชพิธีสำคัญในโอกาสต่างๆ เป็นการใช้กำลังพลจิตอาสาร่วมปฏิบัติกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง การขับเคลื่อนงานของจิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศ มีศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นหน่วยงานที่คอยประสานและแบ่งการทำงานออกเป็นฝ่ายอำนวยการ
ด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ฝ่ายโรงเรียนจิตอาสา
ทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
และกองกำลังจิตอาสา
เหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
โดยมีศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานระดับภาค ตั้งแต่ภาคที่ 1 ถึงภาคที่ 4 เป็นหน่วยขับเคลื่อนแต่ละภูมิภาค และมีศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานในระดับจังหวัด ครบทั้ง 77 จังหวัด และศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานระดับอำเภอ ที่คอยประสานงานในระดับพื้นที่ ทำให้ระบบจิตอาสาพระราชทาน ขยายผลไปสู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
พร้อมเสียสละจิตอาสา
พลังแห่งจิตอาสาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตอนนี้ เป็นภาพเปลี่ยนที่ชัดเจนของการที่คนไทยทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง คนกล้า ได้ร่วมแรง ร่วมใจ เสียสละกำลังกายและกำลังทรัพย์ ด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ในการที่จะพัฒนาบ้านตลอดจนชุมชนของตนเอง ให้สะอาดสวยงามน่าอยู่ และขยายความสุขนั้นไปสู่ชุมชนและสังคมโดยรอบ อีกทั้งยังได้ช่วยเหลือแบ่งปันกับผู้คนที่ยังขาดโอกาส เพื่อให้พวกเขากลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง นั่นคือความสุขที่สุดของความเป็นผู้ให้ ความสุขของความเป็นจิตอาสาพระราชทาน ที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน
เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน